สวัสดีนะครับวันนี้เชฟก็จะมานำเสนอเมนูนะครับผม ลวกจิ้มเครื่องในหมูนะครับผมก็มี เครื่องในนะครับผมมาแล้วนะครับเดี๋ยวสรรหาวัตถุดิบกันก่อนนะครับ ไปดูไปชมกันนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็วัตถุดิบก็อยู่ตามไร่ตามสวนของเรานี่แหละครับ หาวัตถุดิบนะครับผม ใส่นะครับผมก็ต้มเครื่องในนะครับ ตะไคร้นะครับผม สองหัวนะครับ ตะไคร้ที่บ้านครับ คัดเอานะครับใบใส่ต้มนะครับ ได้แล้วนะครับสองหัวพอนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับผมใบมะกรูดนะครับเก็บไปนะครับสัก เท่าไหร่ก็ได้ครับแล้วแต่เราชอบนะครับ แต่ผมจะเน้นใบมะกรูดอ่อนนะครับเนี่ย อย่างนี้นะครับเด็ดเลยนะครับผมคือเพื่อจะให้มันแตกใหม่นะครับ นี่นะครับ ได้แล้วนะ ใส่เข้าไปนะครับเครื่องในนะครับก็เป็นพวกกระเพาะเป็นไส้นะครับ คนนะครับผมให้มันจมน้ำไว้นะครับ ปิดฝาไว้นะครับผมแล้วก็ ยัดไฟเข้าใส่นะครับ ช่วงระหว่างที่รอก็ เด็ดพริกใส่ครกนะครับก็เก็บมาใหม่ๆเลยครับ อย่างนี้นะครับอ่า ใส่กระเทียมลงไปนะครับผม หนึ่งหัวนะครับ
นี่นะพี่ก็มีอยู่ เรียก
เกลือหนึ่งหยิบนะครับ ผงนัวนะครับผมอย่าใส่เยอะนะครับเดี๋ยวมันไม่เผ็ดนะครับ พอนะครับ แล้วก็โขลกนะครับผมตำให้ละเอียดนะครับ ละเอียดแล้วนะครับผมเดี๋ยวใส่น้ำมะนาวกันนะครับ มะนาวก็จากสวนครับไร้เมล็ดนะครับ เก็บมาสดๆนะครับ ใส่ไปนะผมสักสองกีบพอนะครับ ใส่เยอะเดี๋ยวมันเปรี้ยวเยอะนะครับ พอก่อนครับเดี๋ยวชิมก่อนครับ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปหั่นหรือซอยกันนะครับ เดี๋ยวซอยกันนะครับ หรือหั่นนะครับเป็นชิ้นนะครับ เรียบร้อยดีนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวไปหาเครื่องมาใส่อีกหน่อยก็เสร็จสิ้นนะครับ